สวัสดี นานาตกปลาหรือท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บ้านนา Channel เนาะ วันนี้ผมก็จะมาซื้อ สินค้าบาทเดียวนะครับ เป็นพวกเหยื่อปลอมเนาะของ Shopee เนาะเป็นพวกเหยื่อปลอม เป็นพวกรอกเป็นพวกคันเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะซื้อได้ยังไงเนาะหลายๆคนที่ ยังไม่รู้คอมเมนต์เข้ามาถามผมเนาะ แต่หลายคนก็รู้แล้วแหละก็คงทำเป็นหมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาสอนคนที่ยังไม่รู้เนาะ โอเคฮะ เริ่มแรกก็กดเข้าแอป Shopee แล้วนะครับ ก็เป็นโค้ดส่งฟรีเนาะ เก็บโค้ดเลยครับ อันนี้เขาก็จะให้กรอก เรามีบัญชี Line Facebook หรือ Gmail เราก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ ส่วนผมก็ น่าจะล็อกอินเข้าไปที่ ไหนดีวะ Facebook ลองเข้า Facebook ดูนะครับ โอเคครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับกบยาง1 บาท กดค้นหาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ครับ ก็จะเป็น แล้วก็เลือกดูเนาะ ก็ดูร้านนะครับ นี่อันนี้ Monster Fishing เนาะเราก็กดเข้าไปดูร้านเขาเลย นี่ครับมีสินค้า1 บาท เป็นพวกเหยื่อปลอมเนาะ อันนี้ก็เป็น Hunter V6 ครับ มีเหยื่อชงคะแบบด้วย อันนี้ก็เป็นกบยางแก้คันเนาะ มีแอร์ไลน์ด้วย นี่ก็เป็น Hunter V5 แล้วก็ gripper แล้วก็กระเป๋าเนาะ โอเคเดี๋ยวผมลองดูร้านใหม่มั้ง ร้านนี้มีอะไรบ้าง ร้านนี้ก็จะเป็นพวกเหยื่อไม้ครับ เก้าอี้สนาม แล้วจะเป็นผลงานเหยื่อไม้เนาะ อันนี้เป็น เหยื่อฟินฟ็อก ดูร้านใหม่ดีกว่า ผมจะดูร้านนี้ครับเพราะว่าร้านนี้มีน่าจะมีโปรลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้า ลืมบอกไปนะครับคนที่จะซื้อสินค้าโปรบาทเดียวได้ต้องเป็นบัญชีลูกค้าของ Shopee ลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะซื้อได้เนาะ นี่ครับ มีรอก1บาทวันนี้ผมก็จะมาสั่งรอก1บาทเนาะ มันเป็นกล่องสุ่มรอก1บาท มีชุดทำเหยื่อปลอมด้วย นี่ครับ สินค้า1บาทของร้านนี้ทั้งหมดเลยเนาะ นี่ครับ มี gripper ด้วย มันเป็นกล่องสุ่มเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น มีสุ่มคันด้วยนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ ถ้าน้าๆหรือท่านผู้ชมท่านไหน อยากลองสุ่มก็ลองดูได้นะครับ สำหรับลูกค้า Shopee ใหม่เนาะ ส่วนผมก็จะลอง สุ่มรอกดูนะครับว่ามันจะได้ไหม โอเคครับ ก็จะให้กรอกที่อยู่ โอเคครับพอ ใส่ที่อยู่เสร็จแล้วก็เข้ามากดซื้อเนาะ โอเคครับราคามันก็อยู่ที่ โอเคครับ ก็กดโค้ดส่งฟรีไปเนาะมันก็จะเหลือ6 บาทเนาะครับ นี่ครับถ้าเราไม่ใช้ส่งฟรีเนาะ โอเค นี่ครับทั้งหมดก็จะ46 บาทหลายๆคนผมเห็นเขาซื้อก็ มี กด46 บาทมั่งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะลืมใช้โค้ดส่งฟรีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆเนาะ เราก็กด โค้ดส่วนลดของ Shopee เนาะแล้วก็เข้ามากด โค้ดส่งฟรี นี่ครับสินค้าก็จะเหลือ6 บาทเนาะ ชำระปลายทาง แล้วก็กด สั่งซื้อสินค้า เราต้องเลือกเวลาในการจัดซื้อก่อนครับก่อนจะ ซื้อสินค้า ทุกช่วงเวลาเนาะ โอเค กดสั่งไปเลยครับ กรุณายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ก่อนชำระเงินครับ เขาให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ซิมที่เรา จะซื้อนะครับคือซิมที่เราใช้สมัคร Shopee นะครับ เป็นซิมที่ไม่เคยสมัคร Shopee เลยเนาะ ต้องเป็นซิมใหม่นะครับไม่ใช่เอาซิมที่เคยสมัครใช้งานแล้วแล้วเคยสั่งซื้อไปแล้ว มาสั่งซื้อไม่ได้นะครับ ต้องเป็นซิมที่ ซื้อครั้งแรกสมัครครั้งแรกเนาะมันก็จะได้โปรโมชั่นสินค้า1บาทเนาะ แล้วก็ตกลงนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรเลย โอเคครับ แล้วหลังจากที่เราใส่เบอร์โทรเนาะเขาก็จะส่งรหัส OTP มาให้เรานะครับให้เรากรอกลงไปนะครับเพื่อเป็นการยืนยันการสั่งซื้อเนาะ โอเคครับรหัส OTP ก็มาแล้วเนาะ โอเคครับ แล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ ครับพอเรา โอเคครับพอเราสั่งซื้อเสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้เนาะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้ก็ รอการชำระเงินเนาะ เขาก็ตรวจสอบแล้วก็เขาก็จะส่งของมาให้เรานะครับ ไม่มีอะไรมากง่ายๆนะครับนี่ครับเลือกเลยสินค้า1บาท ก็ ท่านไหนที่ยังไม่เคยกดใช้โค้ดส่งฟรีก็กดใช้ได้เลยนะครับก็จะเสียแค่6บาทแต่ผมรู้สึกว่าจะใช้ไปแล้ว โอเคครับเราไปเช็คดูสินค้าเราเนาะ นี่ครับ นี่สินค้าที่ต้องชำระเงินนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย